ทำออฟฟิศอ่ะพี่และคนอีสานมากรุงเทพทำได้แค่มากสุดก็คือปั้นขนาเหนียวขายอะพี่ยูฟาร l โรมีมีฟาร l โร w y ยูโอเคเป็นไรอะ่ะคือคือเรื่องเรื่องเนี้ยมันนี่ไว้ไอ้ปาตินเ <c oughs> ขาเรียกว่าอะวะ่มันมันไม่จะต้องมาต้องการคําขอโทษอะไรจากใครเท่านั้นแหะถูกไหมไม่ใช่ครับเราไม่ไม่ขอโทษใครอยู่แล้วพี่เราไม่เออผมม่นมิก็คือคนอีสานนะพี่ใช่ไหมอ่ะ มันไม่ผิดเหรอผมผิดตรงไหนถ้าเกิดจะนัดเรื่องจริงอ่ะใครผิดอ่ะถ้าเกิดเขาไม่เกิดมาผมจะได้ด่าไหมเออเออห็นผมพูดถูกไหมครับถูกถูกนะครับอันนี้ผมว่าถูกพี่เออถ้าเกิดเขาไม่เกิดมาให้ผมด่าเรื่องนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นคุณต้องไม่โทษที่ผมแล้วไปโทษที่พ่อแม่มันไม่ครับปีต่างก็เกิดมาให ให้คนทุกคนบูลลี่อยู่แล้วไม่ใช่หรอพี่เออคืออมาตินเราต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นประเพณีอ๋อครับใช่ใช่พี่ผมตอนเด็กๆของเคยได้ยินอยู่ว่าว่าใครเป็นคนอีสานจะคือ,คอการด่าบูลลี่คนอีสานคือเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเทรนอะ <c oughs> ใช่พี่มันมันเป็นเทรนมันเป็นสไตล์อ่ะใครด่าแล้วคนอีสานคนนั้นหน้าหยีเกหรือร้องไห้ได้คือคนนั้นเฟี้ยวนะในกลุ่มชุมชนคนไฮโซแบบผมอะ <laughs> ใช่พี่ผมตอนเด็กๆผมก็ได้ยินเขาบอกว่าคนอีสานส่วนมากจะจะเป็นแค่ที่ระบายอารมณ์อพี่เข้าใจไหมถ้าสมมติ <c oughs> แบบมาอยู่ภาคกาลางอะไรอย่างเงี้ยจะเป็น <c oughs> ที่ละคือเรื่องอะ <c oughs> มันมีหลายเรื่องนะแล้วเนี่ยทําให้กูเกลียดคนอีสานไปอีกมากๆเลยด้วยเหตุการณ์นี้ <c oughs> คือคนอีสานส่วนใหญ่แล้วล้วนที่จะไม่ฟัง เบอร์ตันสามสองครับสี่ตึกซีเนียชั้นสองจุดสังเกตอ่ะตรงข้ามแม่ไม่เข้าใจเลยเนาะว่าผม่าไปทำเวรทำเวรทำกรรมค่ะอะไรไม่เอียงไม่หยอกอิสระเอาพี่พี่ปักพูดแบบพวกที่เกิดมาพวกอีสานมันอยากมาอยู่กรุงเทพจริงอ่ะอันนี้เรื่องจริงเลยผมว่าคือเอาจริงๆมากคือในอเมริกาเขายังเหยียดคนเอเชียหาว่าคนเอเชียไปแย่งงานเลยอืมไม่แล้วแต่แกก็เป็นคนเอเชียไม่ใช่หรอพี่ปัก ไม่ผมเปรียบเทียบไงคนอีสานอย่างโง่ก็คือผมจะเปรียบเทียบเหมือนว่าเออคนอีสานเ่ะก็เข้ามาแย่งงานคนคนภาคกลางทั้นท่านที่ว่าอยู่โซนที่แห้งแล้งดักดานหรอว่าอยู่ต่อไปเถอะไม่ใช่คนอีสานเนี่ยเหมือนพวกคนก่อนหนึ่งหมื่นบซีที่ยังไม่พัฒนาที่ไม้พวกอันนี้อพี่ พวกมนุษย์สเปโอต่นีพวกไม่หามว่าถ้าอีสานดีจริงจะมาอยู่กรุงเทพทำไมควายเอไม่และกูขอเสริมพี่ปั๊กหน่อยว่าที่พี่ปั๊กเขาบอกยุคก่อนหนึ่งหมื่น B C คือไอ้พวกมนุษย์สเปโตที่อยู่ในยุครอดมาไดจากยุคครีเทเซียสไอสัตว์ที่แย่งอาหารพวกว่าสเปโอก็รับแดกใช่ใช่ใช่เพราะยุคครีเทเซียสนี่คือยุคเริ่มปลายของเออสาร์แล้วใช่เพราะว่าคุณปั๊กแต่พวกอีสานมันก็โง่อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมาพัฒนาให้พวก พวกเราอ่ะที่อยู่กรุงเทพดูสูงขึ้นที่มันมาอยู่เนี่ยเ<ช>พราะมันมันเป็นลูกน้องพวกผมตลอดเลยมาก่ออิดก่อปูนใ,<ช>ให้ค่าแรงวันละสามร้อยใช้ว 1, ันละพันแม่งก็ทำํำก็ใช้ใช้ไ<ช>ม่เหยพวกเที่ยเนี่ยมันทนแดดทนฝนได้อยู่แล้วเนี่ยเห็นไหม <ừ. S 2> เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะตะโกนด่าให้ดูนะมันจะมีเหมือนกับว่าคนอ่ะจัดแต่งสวนใช่ไหมเป็นคนอีสานอ่ะเขากำลังเข็นแบบโอ้หตัวเหงือมท่วมๆแล้วคือกูมองจากมุมมาจาบมุมตัวกูดูว่ามันแตกต่างกันมากเลยนะไม่ได้เหยียยนะแต่ว่ามันเป็นจริงๆ

อะจะพูดทั้งทีพูดได้หลายๆคำไย่ใช่พูดคำเดียวเมื่อกี้เพื่อนกูเพื่อนกูนะอ่าเรียนจบที่เดียวกูคือเซนต์กเบียนคอลเลจก็คือเป็นหเออเจ้าของสวนสยามก็คือคนในกลุ่มชนชั้นไฮโซอันนี้กูพูดเลยถ้าเกิดเทียบกับคนลากย่าอย่างพวกอีสานแล้วอ่ะคือมันคนละชั้นกันเปล่าวะกูคุยกูยอยู่แต่กับ จริงพี่คนละชั้นกันเลยเฮียแบบว่าคนอีสานนี่คือถ้าเกิดเปรียบเทียบเป็นเกรดก็เกรดเอฟอ่ะมันเลยมีเพลงเพลงนี้ไงมันมีเพลงมันเลยมีเพลงแล้วเขาบอกว่าคนอีสานจะเออเดี๋ยวเจอกันที่ชั้นศาลจะเจอเรื่องเฮียเขาไม่มีอ่ะเฮียพรบอคุ้มครองพวกหมาควยเดี๋ยวกูบ่นไสเฮียหน่ยเอางี้ดีกว่าคนอีสานตัวไหนอ่ะแล้วมึงรอดูนะว่ากูคนจริงไม่คนจริงไอ้ตัด คนอีสานตัวไหนมึงพูดมาเลยที่อยู่บนเนี้ยเฮียตัวไหนอยากได้ตังใช้เฮีย